ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ ที่ติดตามอยู่นะครับผม วันนี้นะครับมาทำพิธีพานาคเข้าโบสถ์นะครับผม เป็นงานของเจ้าภาพตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ที่สู่ขวัญบายศรีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็พานาคเข้าโบสถ์ในช่วงเช้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัดใต้เขากระโดงนะครับผม วัดหลวงพ่อเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งนะครับ ที่เกาะอยู่ในโบสถ์นะครับ อยู่ใต้โบสถ์ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นี่นี่ผึ้งผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า รังใหญ่มากเลยนะครับผึ้ง สุดยอดน่าจะผึ้งหลวง น่าน่าจะเป็นผึ้งหลวงนะครับ นี่ครับ นี่กำลังจะทำพิธีบวชนาคอยู่นะครับ ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ รอคณะสงฆ์พร้อมนะครับ ก็จะทำพิธีบวชนะครับ บวชนาค บวชพระ ครับ ข้างบนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โหรังใหญ่มากเลยนะครับ ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ วัดหลวงพ่อเที่ยงนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่อยู่ ติดกับ เขากระโดงบุรีรัมย์นะครับ อยู่ใต้เขากระโดงบุรีรัมย์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ มะม่วงกล้วย Studio นะครับผม แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เพจงูเขียวไม้ทองคำแปดครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ส่วนช่วงบ่ายนี้จะเป็นกันตรึมส่งดวงวิญญาณนะครับผม ใครที่ กดติดตามก็อย่าลืมชมผลงานนะครับผม กันตรึมส่งดวงวิญญาณจะเป็นช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งจะเป็น พิธีบวชนาคนะครับ ฝนฟ้าก็เหมือนจะตก เดี๋ยวพามาดูผึ้งอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ รังใหญ่มากเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ งูเขียวมาดำครับ สวัสดีครับ